กราบสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาดูสิ่งปรากฏการณ์ซึ่งมันอยู่เป็นปี แต่ผมยังไม่รู้เลยว่าสิ่งของนั้นมันเป็นอะไร หรือว่ามันเป็นหินหรือเปล่า แต่ที่รู้ๆใครที่ไปดูหนึ่งกดไลค์ กดติดตาม แล้ว กดแชร์ไปเลย พร้อมมาแล้วไปดูเลย
และ เออทุกคนแปลกนะเออแบบเขาพยายามแบบค้นคิดอะแบบเราวางอะไรไว้อย่างเงี้ยแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นแต่ผมมันเหมือนหินเลย <laughs> มันเหมือนหินมากอะหน้าตามัน เออ แต่ไม่น่าใช่หินเพราะหินนะมันจะไม่มีแมลงอะไรมาตอมแบบเนี้ย มันน่าเป็นอะไรสักอย่างอะ เออผ่านมาจะร้อยวันแล้วนะ อืม เออ ไม่เออไม่ได้เป็นอะไรแต่ แต่
เฮ้ยผ่านมาจะร้อยวันแล้วเนี่ย เออ เออทุกคน เออเออมันคืออะไรอ่ะ หน่อย มันคืออะไรวะงงมาก
แต่ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวทุกคนถ้าทุกคนดูดีๆสีผิวมันคล้ำลง เพ่งไว้ สังเกตดูดีๆ อุ้ย มันคืออะไรวะเรานี่งงมาก ผ่านไปจันจะสองร้อยวันแล้วนะ เออเนาะ เออ อืมเออ
เออ เฮ้ย เฮ้ยสองร้อยวันแล้ว เออมันคืออะไรอ่ะใครรู้คอมเมนต์ด้วยได้สองร้อยวันแล้วนะตอนนี้สองร้อยสิบ สิบเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ผ่านมาแม่งจะสามร้อยแล้ว เออ เอาเฮ้ยดันกดย้อนโท จะสามร้อยวันแล้วมันคืออะไรวะ งงมากเลยอะ แบบ เอ้ยจะหนึ่งปีแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว หนึ่งปีเนี่ยมันมีสามร้อยหกสิบ โอ เอ็น ที นี่ Y เห็นไหมข้างหลัง หนึ่งปีนั่นไงโอเคเรียบร้อย กราบสวัสดีครับทุกคน มันคืออะไรอ่ะ อ่าทุกคนที่ดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนของผม ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนผมนะครับ หรือว่าผู้ใหญ่หรือว่าท่านใด ๆ ก็ตามนะครับ น้องๆพี่ๆที่เข้ามาดูนะครับ ก็อย่าลืมคอมเมนต์นะครับว่า ไม่รู้มันจะคอมเมนต์ได้หรือเปล่าเพราะว่าโทรศัพท์ผมเนี่ยมันแบบเออมันคอมเมนต์ไม่ได้นั่นแหละ ก็ ไปแสดงในคลิปอื่นก็ได้ว่าคลิปที่ทำล่าสุดอะไรประมาณนี้แบบ เออว่ามันคืออะไร แบบใครรู้อะว่ามันคืออะไร ก็อยากรู้มาก เออสำหรับวันนี้นะครับก็ต้อง ลาสวัสดีครับ แล้วก็ขอบคุณมาก ๆ ที่เข้ารับชมนะครับสำหรับอันนี้เป็น EP ห้า นะครับ เราจะทำวิดีโอแบบนี้ EP สามสิบ ก็คือจบ EP สามสิบ มันก็ต้องดูตามวิดีโอครับว่าวิดีโอเนี่ยมันมีระยะประมาณเท่าไหร่ครับ ก็แล้วแต่นะครับ น่าจะมีถึง EP ยี่สิบ สามสิบ ไม่เกินไม่เกินนี้นะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องสวัสดีครับ